จะให้ปรุงเองทำไม ไม่ทำให้อร่อยมาเลยล่ะ อุ๊ย ไก่รูโบ๋ไปปะ ไก่ต้มนารา 195 แพงไปปะ ยังไง ไปสั่งมาแล้วจ้า นางบอกว่าแค่อุ่นก็กินได้เลย มาทั้งตัวแบบนี้ อ้า ร้อน โอ้โห อุ๊ย ไก่รูโบ๋แล้วพี่ โอ้โห คือเปื่อยเวอร์ไปเปล่า ร้านเดียวกับเจ้าดังในอดีตเปล่า มึงอร่อย นารา ทำไก่ต้มน้ำปลาอร่อยมาก แบบมันไม่เค็มเกิน มันนัวๆ นุ่มๆ ไก่เปื่อยมาก โอ้โห กลางๆ น้ำจิ้มอ่ะ เฮ้ย เอาจริงนะ นารา ไก่ตัวนึงคือใหญ่กำลังดีเลย แบบมันไม่แพงอ่ะ เปื่อยนุ่มสมราคา อร่อยมาก โดยรวมให้ 9 เต็ม 10 เลย คือทำถึงทำดี ได้กำไรปะ งงเกิน